อ๋อต้องเต้นเหรอต้องเต้นเหรอชมพู
เดี๋ยว
มันเร็วขึ้นเรื่อย
โอ้โหพี่โจ๊กเป็น
ๆเน็ตก็ไม่ดี
Bye everyone.
ช่วยอะไรไหม ช่วยอะไรไหม ช่วยอะไรไหมเมื่อกี้เต้นไปสามสี่ตับอะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ป้องครับ ขอบคุณก้อยครับ
พี่โจ
ขอบคุณแอเรียเลิฟ
let's go. พี่โจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
Yeah, I'm fine.
ขอบคุณพี่การค่ะขอบคุณพี่พี่ทุกคนเลยขอบคุณพี่บังกี้ขอบคุณพี่ เค โอ อาร์ ขอบคุณพี่พี่ขอบคุณนะคะ
นะ
เวลาเหลือหนึ่งนาทีนะเหลือหนึ่งนาทีนะ
เนาะ
เหลือหนึ่งนาทีนะ
โอ้โห
สู้เขา
ช่วยหน่อย
Last thirty seconds.
สู้เขา
Let's go booster
น้องท็อปผอมลงจริงๆจริงเหรอ
ช่วย
สู้เขา
ช่วย
ทุกคนขอบคุณค่ะ
Help Help me เมื่อยไปไกลแล้วอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย
ขอบคุณ
คุณ
Booster time, everyone.
จูน
Booster time. Booster time. Booster time, everyone.
ขอบคุณมากครับ
โอ้เขามีนอน
โอ้โอ้ข้อความไปไหนละ
ตึ๊ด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  ตึ๊ดนอนมา
โอ้ย
Wow.
เออ อ๋อ อ๋อ โอ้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 ย
โอ้โหจานอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณครับเพียวขอบคุณ คุณจูน คุณจูนไอแอม คุณจูน ขอบคุณครับคุณจูน อืม โอ้ my god คุณ คุณยศคุณยศหรือคุณยศเนี่ย
โอ้
คุณสไมลิ่ง โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหชม
โอ้
อยู่โซสตอ
โอ้ขอบคุณครับ
แบบนี้
พี่สวัสดี
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะ
บ
พี่รอมพี่รอม thank you.
thank you
ขอบคุณคุณรันคุณพี่ตาตัวคุณ
Thank
เต้น
คิมพี่กร
you thank
ไปไม่เสียเปล่า
ณิกาคุณ
พี่โจ๊กด้วยนะคะขอบคุณที่มา
เลย
โกลัญญาคุณพี่ตุ้มพี่เอกภพพี่
ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ช้อปปี้พี่วีวีพี่ทอมขอบคุณทุกๆคนที่
ที่ร่วมสนุกครับ ชมพู thank you ชมพู
ช่วยเขาจ
Thank you พี่โจ๊ก
โจ๊กโจ๊ก
โจโจ
พี่โจ๊กไปเล่นกันครับ
ไม่ใช่พี่จองเหรอ
พี่จ๋อ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนขอบคุณนะคะ
สนุกมากครับ ชมพู see you next time
See you bye bye.
see you bye bye New York.